ไอ้ผีโพง โอ้ย ลุง ดูดิ ไป ลงไป เฮ้ย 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 ไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆ ท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
ก็วันนี้นะ เราทั้งสองคนเนี่ยมาตามสัญญานะครับ ที่ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะ
ครับ
มา
บึง
ยังบ้านผีโพงนะครับพี่ๆ
อ๋อครับ
ก็มาตามคำร้องของพี่ๆ FC นะมีหลายๆท่านเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าลองมากลางคืนดูบ้างสิน้องเบิร์ดน้องบาสก็คืนนี้เนี่ยเราก็มาให้ตามคำขอแล้วนะครับ
ใช่ ครับ
ซึ่งกลางวันเนี่ยเราก็มาแล้วนะ
ใช่
รอบนึงก็เจออยู่นะครับพี่ๆเจอคุณลุงผีโพงเนี่ยเหมือนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ บนบ้านนะครับพี่ๆอันนี้เราก็ไม่รู้นะแล้วก็แกเนี่ยเขียนอักขระเนี่ยบนบ้านแล้วก็หายไปเลยนะบานนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เราสงสัยอยู่นะว่าคุณลุงเนี่ย หายไปได้ไงนะครับพี่ๆแล้วก็ผมเจอ
ใช่
แวบๆเนี่ยข้างหลังพุ่มไม้น้องบาสบอกน้องบาสไม่เจอนะครับ
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ผมเนี่ยตาฝาดหรือว่าน้องบาสเจอไม่ทันนะก็พี่ๆท่านใดที่เจอเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับก็โอเคบาสเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรากับน้องบาสเนี่ยจะทำการเดินเข้าไปยังบ้านผีโพงกันนะครับและก่อนอื่นเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปกับน้องบาสนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยแค่กดไลค์กดติดตามนะครับผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วนะพี่ๆนะก็โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปเลยบาส
ครับ
ไปครับพี่ๆพร้อมยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับ
ไป
บาย เมื่อกี้กูเจออยู่นะ
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวมีนะ มีเจอหรือเปล่า โอ้ย ชัดเจนพี่ ลง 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 ลุง เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไปดูดิ
อะไรวะ
เฮ้ย
นี่มาดูด้านนี้
อยู่ไหนแล้ววะบาส
ไม่รู้เดี๋ยวกูเข้าไปดู
มึงจะเข้าไปดูใช่ไหม
เออ
ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไอพี่บง
โอ้ย
ไอ้บาส เอ้ยไอ้บาสออกมา
เอ้ย
ไอ้บาสช่วยกูด้วย
อ๋อ
เป็นไรมั่ง น้องบาสโดนผีโพงลากเข้าไปเลย
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
โอ้โหเจ็บเลย เจ็บแขนว่ะโอ้โหเตะโอ่ง แผลเลือดไหลเลย มา
เป็นไงบ้างวะ
ไหว
เฮ้ยลุง พวกผมก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรลุงเลยนะ ทำไมลุงต้องทำร้ายกันด้วยอ่ะ ลุง มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เราค่อยๆคุย เราเป็นมิตรกันลุงมาเป็นมิตรกัน เฮ้ย เมื่อกี้มัน ไป ลุง
ลองนั่งดูลุงไหมเผื่อแกเดินอยู่แถวนี้
ลองเดินไปนู่น ดูดิมันไปไหนละ
ไม่มี
มันหายไปไหนแล้ววะ
อีทองโดนบอก
ทางนี้ไม่มี มันไปไหนละ
ลองปิดไฟนั่งซุ่มดูอะ
ตามล่ามันเลย เฮ้ย เสียงทางไหน
กูว่าอยู่ข้างหลังวะ
ลองไปดูดิ
ไป
ก็ได้ยินเสียงแม่งไม่ค่อยชัดแจ๋ว ไม่ค่อยชัด แต่กูได้ยินแวบๆระวังโดนมันลากนะเว้ย มันอยู่ไหน
อยู่นี่
ไอ้เหี้ยทำไมมันดุจังวะ วันนี้วันพระเหรอ
เออ วันพระ
เมื่อกี้มันจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเราอะ
วิ่งโหไม่รอเลย
เชี่ยอะไรมึงดูมันดิ ลุง เราเป็นมิตรกันดีกว่า
ไป ไปมั้งดิ
เฮ้ย
ไปเดินไปกูรออยู่นี่
ไปด้วยกันดิ มันทำอะไรในห้องน้ำ
ใช่ไหม
ลุง ไอ้บอส เฮ้ย ช่วยกูดิ ถือไม้มา
ไม่มี
ลุง
ไม่มี
ลุง นั่งทำอะไรวะ ลุง นั่งทำอะไรไม่รู้ ลุง ลุง
กูถือให้
เหมือนมันท่องคาถา
ใช่ป่ะ
เออ ลุง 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 ทองไกพ่องครู มึงโจ นี่ลูกก็
รออยู่ด้านเนี้ย
มานี่ นี่ทองไกพ่องครูเลย มึงโจ เราไม่ได้มาทำร้าย นี่ทองเพ่แกไปไหนแล้ววะ ทางนี้บัสกูเห็นแกไปทางนี้อยู่ เจอปะ
เออ ไม่เจออะไรเลย
ฮะ
เออ ไปดูทางนู้นดิ
นี่ท้องนี่ท้อง แกไปทางไหนวะ หายไปเลย เกียวท้องอยู่ มึงลองไปดูตรงไหนห้องน้ำดิบัส
ไม่มี ไม่มี
ฮะ
ฟังเสียง เสียงมันอยู่ แถวๆนี้แหละ นี่มันขึ้นมาอยู่ที่สูง
เฮ้ย มันขึ้นไปตอนไหน มันขึ้นไปตอนไหน ลง มันขึ้นไปตอนไหนวะบาส
มันทำอะไรวะ ดูมือมันดิ
ไม่รู้ คือมันขึ้นไปตอนไหนวะประเด็นอะ
ไม่รู้อะ
ลองดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูไฟแกแม่ง โคตรสว่างอะ ดูดิพี่ ลง
เฮ้ย
หืม เสียงทางไหนวะบาส
มึงแกนะ
เสียงจากลุงแกใช่ไหม เฮ้ย
ได้ยินไหม
แกบอกว่าอะไรวะ
ไม่รู้
ฮะ แกบอกว่าอะไรวะ ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ย
แกท่องวิชา ฟังดีๆ
เฮ้ย
นั่นนะเป็นไงบอกแล้ว
เฮ้ย ขึ้นไปไหม
ไม่เอาเว้ย
ไปขึ้นไปด้วยกัน
ลงมาบ้านเตี้ยนะ
ไปขึ้นไปด้วยกัน เฮ้ย ขึ้นไปเปล่า ขึ้นไปด้วยกัน เอ้า หายไปไหนวะบาส
โอ้หลังชนเลย
ที่แรกเรามาวันนี้เราไม่เจอเชือกตรงนี้นี่หว่า
มาดูมีรอยไหม รอยไม่ไหม้เอง แต่รอยยันนี่แกหมุนแบบนี้เลยนะ
ที่แรกกูเห็นแกยืนอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เฮ้ยตะปูอะไรวะ
ที่เรามาไม่มีนะ
เออมาดูดิ
เจออยู่
เหม็นมากเลย ข้างล่างมีอะไรไหม
อืม
ก็มีพวกเก็บข้าวของอย่างเงี้ยโอ้ยข้างเขาบินออกมา
เราจะมีของของแกอะ
ใช่
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย ไอ้บาส
เฮ้ย
ไม่ไปยืนตรงนั้นตอนไหนวะ พี่ ยืนมองหน้าเราเลยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย ดูดิ ไป ลงไป เร็วๆ
บ้านเตี้ยข้างในให้ลื่นเลย
เอ้า
หาย
หายไปไหน
ไม่รู้
ลุงแกหายไปไหนแล้ววะ ระวังตัวนะเว้ย เฮ้ย
อะไร
กูเห็นเหมือนลุงแกนั่งตรงนั้นทีแรก มึงเจอปะ กูพูดจริงนะ แล้วก็หายไปแล้ว
ไปลองเดินไปดูทางนี้ ไม่มี
ไม่มีใคร มีอะไรปะ
ไม่มี
หืม ไม่มี
ไม่มีอะไร
มีปะ
ไม่
แล้วลุงแกไปอยู่ไหนวะ ลุงแกไปไหนวะ เฮ้ย เสียงอะไรตรงนั้นนะบาส
ไปดูดิ
มึงได้ยินปะ
อะไรวะเนี่ย
อะไร
งาน
ไหน
นั่งลงดิ นั่นน่ะ
ไหน เฮ้ย ลุงแกทำอะไรวะ ลุงแกทำอะไรวะพี่
ไม่รู้
เฮ้ย ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ว ลุง คุณลุงครับ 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 คุณลุง เป็นไรครับ ลุง ลุงครับ เฮ้ย หลีลูกไงลองไข่ เฮ้ย
ฮะ
บาส เฮ้ย มาดูดิ เฮ้ย นี่ เขียนอะไรอีกอะ
ไม่รู้
เป็นอักขระอะไรนะ เนี่ยเหมือนเป็นคำโบราณอะ ลุงแกไปนู่นละ ไป ออกไปดูทางนู้น
ขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ระวังตัวเฮ้ยบัสบัส ระวังระวัง เฮ้ย เฮ้ย
มาดิ
กูก็ไปอยู่นี่ไง
หายเข้าไปในเนี้ย
ฮะ
หายเข้าไปในเนี้ย
เอาดี
เออหายเข้าไปในนี้เลยเนี่ย ใครจะเข้าไปดูอ่ะเอาดิ ไปมั้งผัดกัน
เอางั้นเลยเหรอ
มานี่ดิ เดี๋ยวเข้าไปก็ได้
มึงจะเข้าไปใช่ไหม
เออ
หลบกูดิ มึงมั่นใจใช่ไหมที่มึงอยากเข้าไปอ่ะ
เออ
โอเค ตั้งมั่นใจก็แล้วแต่ความตัดสินใจของมึงนะ
เดี๋ยวกูหาไม้ก่อน
แค่
ต้องเดินแบบเบาๆเผื่อลุงแกได้ยินอย่างเงี้ย
เจอปะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยไปออกไปลุง เฮ้ย ลุง บัตรออกมา โอ้ ไปเลยไฟฉายผมยังอยู่นู่นเลยนะผมไม่เอาละ
โดนกัดคอ
ฮะ
โดนกัดคอ
มึงไหวปะวะ
โอ้ย เมื่อกี้มันกัดกูยับเลย
มึงโดนกัดคอใช่ไหม
เออ
ตอนนี้มึงไหวปะ
ไม่ไหวว่ะเจ็บคอมากเลย
ไปถอยก่อนเอาไปเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกพี่เอากล้องมึง ไอ้เหี้ยมึงเป็นไรมั่งมึงโดนมันกระโดดกัดคอเลยใช่ไหม
เออ
กูเห็นอยู่ดีนะกูเข้าไปช่วยไป ก็พี่ๆครับ ตอนนี้ผมกับน้องบาสนะ
ครับ
ขออนุญาตเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันก่อน เขาเนี่ยน้องบาสเนี่ยถูกกัดที่คอนะไม่รู้ว่าแผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าช้ำลึกในหรือเปล่านะครับพี่ๆเดี๋ยวไงนะผมขออนุญาตกลับไปดูแผลให้น้องบาสก่อนนะ
ใช่ครับ ครับ ใช่
ก็เขาเนี่ยน้องบาสเนี่ย ตั้งใจที่จะเข้าไปเนี่ย เข้าไปดูข้างในห้องน้ำนะครับแต่ว่าเผอิญเนี่ยผีโพงเนี่ยกระโดดออกมาเลยนะกระโดดออก
แล้วก็กระโดดกัดคอผมเลยนะ
อ๋อ
ยังไม่ทันตั้งตัวด้วยเลยนะ
ใช่นะครับ ก็ยังไงนะฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเดี๋ยวไงนะผมและน้องบาสขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและใครอยากให้เรามาอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันมาได้นะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมและน้องบาสเนี่ยต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปดูแผลน้องบาสนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะพี่ๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมและน้องบาสนะครับต้องขอตัวเนี่ยลาแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับพี่เดี๋ยวไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เราขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ